มีคำกล่าวใน พระไตรปิฎก ในพระธรรมบท ว่ามีพระรูปหนึ่ง ท่านนั่งอยู่โคนไม้ ท่านมองดูต้นไม้ เห็นใบไม้นั้นแก่ และก็เรียกว่าสุกเป็นใบเหลืองแล้ว ขณะที่ท่านนั่งดูมอง ท่านใบไม้นั้นมันหล่นลงมา เมื่อใบไม้หล่นลงมาท่านก็ รู้ถึงใจลักษณะทันทีว่าอ๋อ ไม่มีอะไรเที่ยง ใบไม้มันไม่แก่ มันแก่แล้วก็มันสุก แล้วก็ร่วงหล่น พอมานึกถึงตน ตัวเราก็เช่นเดียวกัน ที่มันมีชีวิตอยู่ได้นี้ มันไม่ได้ ร่อนไปหาความหนุ่มความสาวหรือความเป็นเด็ก มันมีจะ แก่ไปทุกวันทุกวัน ทุกนาทีที่ล่วงไปล่วงไป ถ้ามาถึงครั้งสุดท้าย มันก็ร่วงเหมือนใบไม้ร่วง เมื่อไหร่ ถ้าทั้งสี่หยุดสามัคคีกัน ไม่สามัคคีกันแล้วก็เพราะว่า หมดทุนของบุญกุศล คือกรรมที่กระทำดีไว้ สำหรับความเป็นมนุษย์ มันหมดสิ้นกันแค่นั้น อันนี้ มันเป็นสิ่งที่เยื่อใยมาก คนทุกคนมันรักตัว รักตน ไม่อยากจะเจ็บไม่อยากจะแก่ ไม่อยากจะตาย ทั้งๆที่ใจตัวไม่อยาก มันแก้อะไรไม่ได้สักอย่าง การที่เรามองไม่เห็นความเป็นจริง ว่าความไม่เที่ยงเป็นสิ่งสำคัญ มองให้เห็นความไม่เที่ยง จิตใจของเราให้ มองเห็นความไม่เที่ยง ให้ทุกข์กับความไม่เที่ยง มองให้เห็น ถ้าไม่ฉะนั้นเราจะพบความอนัตตาไม่ได้ อนัตตาคือพระนิพพานมันไม่ได้หรอก ถ้ายังมีเราอยู่แล้วมันก็ต้องมีเขา เมื่อมีเขามันก็มีเรา ทำอย่างไรล่ะ ให้หมดเราได้ ว่าเรานี่ไม่มี การ นึกคิดต้องการใช้ความเห็นตรึกตรอง ให้เห็นธรรมชาติที่เป็นจริง อย่าเห็นแต่ตัวหนังสือ ถ้าหากเราเห็นสภาพ ธรรมชาติที่มันเป็นจริงก็มันอย่างนั้นแล้ว ถึงอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เสียใจ ไม่ดิ้นรน ยอมรับมันนะ ในการที่เราไม่ยอมรับ พอมันเจ็บกันนิดหน่อยก็จะเอาให้หาย ถ้าไม่หายก็ โศกเศร้าเสียใจหรือว่าเป็นทุกข์ กลัวจะเจ็บมากแล้วก็กลัว ตายกลัวที่สุดก็คือกลัวความตาย เพราะว่าอยาก จะตาย ไอ้นี้ผู้ที่มีความเห็นกลัวตายอยู่นี่ มันเป็นโมหะแท้ๆเป็นความหลงความโง่แท้ๆ คือไปฝืนความจริง ลงไปได้ มันวัฏฏะมันมีเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อมีการเกิด มันมีแก่เจ็บตาย ก็เรื่องธรรมดา ถ้าเราไม่อยากตายมันเรื่องอะไร ไอ้ชนิดที่อยากตายเพราะหมดปัญญาหมด ความคิดที่จะต่อสู้กับโลกนั่นก็พวกหนึ่ง นั่นวิภาวนา จุด จนประตูทุกด้าน หรือทุกหนักจาก ถูกถ้อยคดีร้อย คดีถ้อยความอะไรต่างๆหรือถูกโทษจันหรือถูกไปทำความผิดมาอย่างร้ายแรง คิดหนี ว่า จะมาหนีกลัวจะติดคุกหนีจะกลัวประหาร กินยาตายหรือผูกคอตาย ทำลายตัว นั่นก็ไม่ถูก ให้ตายไปแล้วมันก็รู้ไหมว่าเกิดต้องเกิด และการกระทำลงไปการที่ฆ่าตัวตาย มันก็เป็นบาป มรรคก็บัญญัติไว้แล้วว่า ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและ ผู้อื่น สัมมาสังกัปโป ในเมื่อเราคิดฆ่าตัวเราตายก็เบียดเบียนตนเอง เพียงแต่ทรมานตัวเราให้ได้รับความทุกข์ลำบากก็เป็นเบียดเบียนตนเองแล้ว อย่าว่าถึงคิดฆ่าตัวตาย <coughs> อันนี้คิดฆ่าตัวตาย มันก็ยิ่งเป็นบาปเป็น ตกนรกเหมือนกัน เราก็ต้องหามองเห็นความจริงๆดูเรื่องโลก คือสังขารของเรา สังขารของเรานี่เรียกว่าสังขารโลก กายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร หรือปุญญาภิสังขาร ปุญญาภิสังขารคือสังขารที่มีวิญญาณครอง นี่มันเป็นโลก ที่พระพุทธเจ้าสรุปว่า ทุกขังอนิจจังอนัตตา เราทำอย่างไรให้เห็นจริง ถ้าเราละกามคุณได้มันก็เห็นเลย ไม่เห็นจริง แล้วเมื่อไรปฏิบัติไป ไม่มีความกลัว คือว่ารักก็ไม่มีโกรธก็ไม่มีเกลียดก็ไม่มีกลัวก็ไม่มี ลงไปได้ เมื่อนั้น เรียกว่า มือ ถ้าสมมติว่าพระนิพพานเป็นวิมาน มือของเรานั้นตบถึงประตูแล้วประตูพระนิพพาน แต่ที่ มันเป็นไม่ได้ มันยังเกาะประตูพระนิพพานไม่ได้ หรือมองเห็นพระนิพพานไม่ได้ ไอ้มันแก้ยาก ไอ้คำว่าอัตตานี่แหละ อัตตาธิปไตย ขันธ์ห้าเป็นเรา สังขารนี่เป็นเรา รูปนี้เป็นเรา มันแก้ไม่แก้ยาก ถ้าเป็นเราจริงแล้ว เราก็บังคับเสียนานแล้ว ตั้งแต่พอมันหนุ่มสาวกำลังสวยกำลังงามดี ไม่ให้แก่ ให้มันหนุ่มให้มันสาวอยู่อย่างนั้น ไปอยู่ครองเรือนก็ยังสนุกสบายดี แต่จะทำได้ ไม่ยาก ก็ความจริงพระพุทธเจ้าที่ชี้ ไม่ได้ไปชี้สิ่งที่เป็นไม่ได้ที่ชี้ที่แนะที่สอนที่สั่งสอน สิ่งที่เป็นไปได้สิ่งที่เห็นได้ พิสูจน์ได้ แต่นี่เพราะเหตุว่า เรามีโมหะ ที่ครอบงำจิตใจเรา จิตเป็นตัวอวิชชามา เราเกิดมาแต่ละคน ที่นั่งอยู่ตรงที่นั่งปัจจุบันนี้ของทุกคน อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่า เราเดิน นั่งนอนอยู่บน กองกระดูกของเราเราหารู้ไหม คือเราเคยนั่งที่ตรงนี้เคยตายตรงนี้มาแล้วแต่เราไม่รู้ ถ้างี้มันชาติ <coughs> ไม่มีปริมาณว่าคนหนึ่งเกิดมาแล้วกี่ชาติ <coughs> กี่ล้านกี่พันล้านชาติกี่หมื่นล้านชาติ ไม่มีบอก นะแต่วัด คือนับตั้งแต่ว่า เราได้รับ การ บันดาลจากธรรมชาติให้เกิด สังขาร ให้ มันมีสังขารขึ้นมาแล้วก็มีวิญญาณเข้าครอง ก็มาจากตัวอวิชชา ธรรมชาตินี่ก็คือดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมนี่ มันไม่ใช่มีอยู่ทุกโลก หรือทุกดวงดาว มันมีดวงดาวอย่างโลกนี้เท่านั้น จึงจะมีดินน้ำ ไฟลมสมดุลกัน กำลังพบเท่าเทียมกัน มันมีเช่นว่าโลกดาวอังคารดาวพระพุธดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ ดาวต่างๆเหล่านั้น มันไม่มีธาตุ ไอ้น้ำนี่ไม่มีเลยมาก ดินมี ลมมี ไฟก็ได้รับจากดวงอาทิตย์มี บางดาวก็มีภูเขาไฟ แต่ไอ้น้ำนี่สิมันไม่มี เพราะ ฉะนั้นในดาวนัก นพเคราะห์ จึงหามนุษย์ไม่ได้นอกจากโลกนี้โลกเดียว ดาวที่เราอยู่เรียกว่าดาวราหูหรือดาวโลก เพราะมันมีความสมดุล อยู่เป็นระดับ3ที่ห่างจากดวงอาทิตย์ คือความสมดุลเนี่ย เมื่อมีน้ำ ตามธรรมชาติ เมื่อมีน้ำมันก็มีสัตว์เล็กที่เกิดจากน้ำสัตว์เซลล์เดียว ที่เรียกว่าตัวอามีบา สัตว์พวกนี้ เกิดจากตะกอนเกิดจากตะไคร่ของน้ำ <coughs> แล้วไม่มีการผสมพันธุ์การเกิดการขยายตัวของมัน อาศัยแบ่งตัวออกไป พวกนี้เป็นสัตว์เซลล์เดียวหรือเป็นสัตว์มีรูปกายห้องเดียว เหมือนมนุษย์เรานี่มีเซลล์หรือมีห้องต่างๆนับไม่ถ้วน เรียกว่าคูหาเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างไม่สี่เหลี่ยมบ้างเต็มไปทั้งตัว มีหลายเซนสัตว์มนุษย์ต้นไม้ มีมากเลย แต่สัตว์ที่ปฏิสนธิแรกในโลก พวกสัตว์น้ำ เมื่อมีสัตว์น้ำ อุณหภูมิ ของโลกความที่มัน หมุนเวียนอยู่นาน มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ แผ่นดินเรานี้เดิม ก็เป็นฟองน้ำ เป็นก้อนหิน จน นั้นมีคำถามว่าดินมาจากไหน ดินนี่แหละมาจากหิน ไม่ใช่มาจากอื่น อะไรมันถึงทำให้เป็นดินได้ ก็ลมแดด ฝน เป็นหมื่นล้านแสนล้านปีเลย มันทำกันมา จึง มีสัตว์เซนเดียวที่หลังมีจิตมีสัตว์หลายเซน เกิดขึ้นมีสัตว์น้ำก่อน แล้วก็จึงมีสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก อยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้ อย่างพวกไดโนเสาร์ต่างๆสมัยโบราณ อย่างเต่าบางอย่างพวกอยู่ในน้ำก็ได้ไอ้จระเข้ ไอ้เหี้ยตะขวดอะไรต่างๆในน้ำงูก็อยู่ในน้ำก็ได้บนบกก็ได้ นี่สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก แล้วมีสัตว์มีเท้า ขึ้นมากเท้า สี่เท้าสองเท้า สัตว์มากเท้า สัตว์ไม่มีเท้าเป็นพวกงูพวกปลา ต่างๆ ตามที่ นักปราชญ์ทางโลก พยากรณ์ ว่ามนุษย์เรานี้ วิวัฒนาการมาจากลิง เดิมนะมีสัตว์ที่เป็นลิง เป็นปฐมต้นตระกูลของมนุษย์ เคยไปดู ในพิพิธภัณฑ์ของที่ไหนแห่ง ตั้งแต่ต้นตระกูลก็ทำตัวลิงไว้ แต่มาถึงมนุษย์ปัจจุบัน แต่ตามหลักของพระพุทธศาสนา หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ที่พระเจ้าสอนว่า เมื่อโลกเรานี้ถูกไฟประคันไหม้ จนหมดสิ้นไปแล้วไม่มีอะไรเหลือ ดวงอาทิตย์ขึ้นถึง7ดวงโลกนี้ พอ3ดวงโลกนี้ก็ไหม้หมดแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้ว จนถึง7ดวงไม่มีอะไรเหลือ เมื่อ ไฟไหม้แล้ว ทีนี้ มันก็เกิดฝนตก ฝนตกมาก็แล้วก็น้ำท่วม อันนี้ก็มีปัญหาถามว่า แล้วฝนตกมันเอาอะไรรองรับน้ำฝนล่ะมันมีแผ่นดิน นี่ปัญหา ให้รู้ไว้ว่า ตรงที่อยู่ของโลกนี้ มันเป็น เรียกว่า ส่วนหนึ่ง ของ กลุ่มดาวต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่ง หรือเป็นที่หนึ่ง แล้วก็ ในดวงดาวต่างๆทั้งดวง อาทิตย์และดาวเคราะห์ต่างๆดาวในท้องฟ้า ต่างก็เดินรอบดวงอาทิตย์ของจักรวาลต้น อาทิตย์ก็มีมากดวงไม่ใช่ ดวงสองดวงหรือดวงเดียวไม่ใช่ เล็กก็มีใหญ่ก็มี ก็มีดาวพระเคราะห์ หมุนเวียนรอบดวงอาทิตย์เป็นกฎธรรมชาติ ดาวพระเคราะห์บางดวงเดินไปที่ดีบางดวงหมุนรอบตัวเองเช่นโลกเรานี่ หรือ ดาวอื่นนอกจากดวงจันทร์ หมุนรอบตัวเองด้วย แล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย ดวงดาวพระเคราะห์ต่างๆก็เหมือนกัน ตั้งแต่ดาว อังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพระเกตุ ดาวมฤตยูอะไร ทั้งหมด หมุนรอบตัวเองด้วย เดินหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย ดวงอาทิตย์นั้นเป็นแกนกลาง ดาวต่างๆถ้าหากว่าไม่หมุนตามกฎธรรมชาติอะไรมันทำให้หมุน ถ้าเรียกความดึงดูดซึ่งกันและกันตามกฎของไอน์สไตน์ หรือของนักปราชญ์ของฝรั่งเขา <coughs> พิสูจน์ไว้ มันดึงดูดซึ่งกันและกัน อันความดึงดูดซึ่งกันและกันนี่แหละที่ทำให้ มัน ลอยอยู่ จะเข้าใกล้ก็ไม่ได้มันบีบกันในตัวไป ดึงกันในตัวจะออกห่างไปก็ไม่ได้ ต้องเดินในอยู่ในวิถีของตน อย่างโลกเราหมุนรอบดวงอาทิตย์365วัน ดาวอังคารดาวพุธ200กว่าวัน รอบดวงอาทิตย์ เรียกว่าปี ฉะนั้นปีของดวงดาวต่างๆไม่เหมือนกัน ดาวโลกมาปี365วัน ดาวพระพุธ200กว่าวัน ดาวอังคารก็เหมือน ถ้าดาวพฤหัส กี่ปีเมื่อ กว่าจะ กี่หรือ เป็นหมื่นวันมึง เป็นพันวันหมื่นวันถึงจะ เป็นหมื่นปีหนึ่งของดาว พอมาอยู่ห่าง หมุนกินวงกว้าง นี่การที่น้ำอยู่ได้ ทีนี้ ก็มีคำถามเลยว่าแล้วโลกมันอยู่กลางอากาศ มันไม่ตกไปที่อื่นหรือไม่มีอะไรยึดอยู่ ไอ้นี่ ถ้าเราไม่รู้ทางวิทยาศาสตร์ของกฎความหมุนเวียนแล้วก็เราก็พูดกันไม่ได้หรอก ตีกัน เราต้องเชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็นั่นพิสูจน์ได้ที่พิสูจน์ว่าความ <coughs> หมุนเวียนกันถ้าใครเคย ดูรถใส่ถังหรือดูรถคนเหาะ ที่มีถังกลมๆมันหมุนโดยเครื่องยนต์ เป็นถังไม้ คำนวณความเร็ว เหมือนกับโลก ที่หมุนรอบดวงอาทิตย์รอบตัวเอง เมื่อมันหมุน ได้ความเร็ว เทียบส่วนเท่ากันแล้ว ที่เห็นว่าที่คนเหาะ มันเอามือแตะที่ข้างถัง มันดูด พอดูดก็ก้าวยากขึ้นไปเลย ก้าวยากตัวก็ตั้งเป็นนอน มันก็เดินไปที่ถังได้ถังก็หมุนไปตีนของมันติดอยู่ที่ถัง ก็นั่นแหละ เอาพิสูจน์ได้ มนุษย์เราที่ไม่หล่นไปจากโลกก็เพราะความดึงดูด ของโลก ถ้าหล่นไปก็มันดึงไปติดที่ไหนก็ไม่มีแผ่นดินที่ไหน แผ่นดินที่จะมีก็จะบอดวงดาวเท่านั้น ดาวต่างๆอาจอยู่ดาวนั้นดาวนี้มาแล้วก็ได้เพราะในดาวต่างๆในดาวพระอาทิตย์ดาวพระเสาร์ต่าง ก็มีเทพมี เทวดา ที่เรียกว่าสุริยเทพ เอาปัญหามีอีกว่า ถ้าเทวดาอยู่ในดวงอาทิตย์มันไฟทั้งปีอยู่ได้ยังไงเอา อยู่ เทพอะไรไปไหม้มันได้ล่ะ ไม่ ไฟหรืออะไรไม่เผาไหม้เขาได้หรอก นอกจากมนุษย์เท่านั้นตกน้ำถวายน้ำไม่เป็นก็ตาย เข้ากองไฟได้ เข้าไปมันก็ตาย ลมพัดจัด พาปลิวไปก็ตายตายอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะ มันหนักแล้วก็มันเป็นไปตามกฎ ของกรรมทั้งสิ้น ที่เราจำเป็นหรือมีศรัทธาที่จะปฏิบัติกัน นั่นน่ะวันนี้ให้เอาเพียง ให้รู้ให้เห็นความไม่เที่ยง แล้วก็พระผู้เห็นใบไม้ที่ร่วง ท่านก็จิตหลุดพ้นตรงนั้นได้ ทำสัมปยุตลงเลย ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ใครก็เพียรมานานเหมือนกัน นั้นการที่เราดูอะไรดูใด ตามธรรมชาติต้นไม้ภูเขาแผ่นดินเราเห็นอยู่ตลอดเวลา การดูอะไร ให้สังเกตดู แล้วให้นึกน้อมนึกดูถึงที่ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตา ไม่เที่ยง ถ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องไม่ลืมหลักตัณหาทั้งสาม ผู้ที่ปรารถนา จะไปพระนิพพาน อย่าได้ไปอธิษฐานเข้าเป็นอันขาด มันเป็นไปไม่ได้ ครูอาจารย์ท่านเคยสอนว่าอย่าคิดจับช้าง ยัดรูไห มันลงไม่ได้ช้างตัวมันโตไหมันแตก ก็เปรียบ ความได้ว่าเป็น อุทาหรณ์ คือกิเลสของเรานะมันโตเหมือนช้าง ที่จะไห ปากไหมันเล็กนิดเดียว มันลงไม่ได้ ก็เหมือน ไอ้ช้างตัวมันใหญ่ กิเลสของเรานะมัน อะไร โตกว่าช้าง หลวงพ่อเคยพูดผมบอกว่า ไอ้ตาของเราในบางครั้ง มันก็ดีนี่แหละ แต่ถึงคราวก็แล้วช้างอยู่ในตาทั้งตัวมองไม่เห็น แต่เห็นไรที่ใส่ข้างนอกเห็น พวกที่ชอบเพ่งโทษผู้อื่น คอยจับผิดผู้อื่น มองผู้อื่นตำหนิโทษผู้อื่น นั่นแหละ ช้างอยู่ในตา มองไม่เห็น การเรียน การศึกษาธรรมะ ศึกษากัน เรื่องธรรมชาติ ให้มีปัญญารู้เท่าธรรมชาติ สิ่งที่ไม่ดีไล่ออกไป สิ่งที่ดี ก็ทำตามสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ฝังไว้ที่ใจ ที่ใจของเรานั้นไม่ต้องเอาอะไรใส่ เข้าไปให้มันแน่น เพียงที่มันมีอยู่ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มานั้นยังเอาไม่หมดเลยเอาออกไม่หมด ความโลภความโกรธความหลง ละเอียด ราคะโทสะโมหะความใคร่ ความไม่พอใจ ความโง่เง่า เพียงเท่านี้ เราก็ยังเอามันออกไม่ได้ ถ้าเอามันออกได้ก็ต้องขุดลงไป การที่รักษาศีลก็เพื่อเอา ไอ้สิ่งตัวที่หยาบหยาบอยู่ข้างนอก สองมือสองตาสองหูนี่แหละเอามันให้อยู่ซะก่อน สุดศีล เอาที่นั่งหลับตาวิปัสสนา นั่นที่มันห่อหุ้มจิตของเรานั้น มันถูก ห่อหุ้มจนมิดตามองไม่เห็นไหนอ่ะ ลากมันออกมา เสียวิปัสสนา ลากมันออกมาเอามันออกไปจริงเสียที่ให้ละละน่ะ มาออกเสียหรือ ที่มันห่อหุ้มจิตอยู่ ให้มันบาง เมื่อมันบางไอ้ข้างใน มันก็ลืมตาเห็นขึ้นมาแหละ จิตใน มันลืมตาโผล่ขึ้นมา ตอนนี้ เมื่อเอาอย่างกลางออกจาก ที่จิตหมดสิ้นแล้ว ยังแต่สิ่งที่ละเอียด ที่ละเอียดที่เล็กที่สุดที่ย่อยที่สุด ที่เรียกว่าอุปธิ หรืออุปกิเลส อุปธิถูกกว่า อยู่ลึกที่สุดของจิต ของ ก็ราคะโทสะโมหะทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันแยกเป็น ถ้าสูงสุดก็แยกเป็น10 อย่าง ตั้งแต่ อัตตาก็ราคะนะติดตัวเราเรารักรูปของเรา สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาความสงสัยต่างๆความสงสัยนี่แหละไปเรื่อยไป ที่ไปเรื่อยไปเพราะความสงสัย อันการสงสัยนี่มันก็แปลก ที่จริงว่าไม่น่าจะเป็นตัวใหญ่ เป็นตัวสำคัญที่สุด ถึงอยู่ตัวที่ห้าก็จริง นิวรณ์ แต่ว่าถึงคราวที่มัน เกิดขึ้นมาแล้วอันตราย มันสงสัยทั้งหมด สงสัยทุกอย่าง อันนั้นมันถูกไหมไอ้นี่มันถูกไหม สงสัยตัวเองรักษาศีลบริสุทธิ์ไหมถูกไหม ทั้งที่ศึกษาอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วศีลต้องรักษาอย่างไร แล้วทำที่ทำอยู่ทุกวันทุกวัน เอ๊ะ มันถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้ นั่นมาแล้ว นี่แหละต้องกำจัด แล้วการนั่งอย่าง การนั่งผู้ที่นั่งหนีทุกข์ทุกข์เกิดแล้วหนีออก นั่น หนีตัวปัญญา หนีปัญญา ถ้าทุกข์ เวลาทุกข์อยู่ ออกเลยนั่นหนีปัญญานะ ถ้าสุขอยู่ มีความสุขดีอยากนั่งอยู่นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนั่นตัวโมหะแล้ว ติดสุขเวทนา ใครติดสุขเวทนาก็ติดสุคติ เราต้องไม่ติดทั้งทุกขเวทนา สุขเวทนาไม่ติด ทุกข์ต้องสู้ ไม่ใช่ถอย ถ้าสุขแล้วละมัน ถ้าละมันไม่ดับก็ออกเสีย นั่นเป็นถูกต้อง ที่เคยทำมาอย่างนี้แหละจบที่นั้น